ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ United Unlock กันอีกเช่นเคย พร้อมกับหน้าปกคลิปโอเล่พึ่งแต่โด แล้วคำนี้มันมีที่มายังไง ตามฟังคลิปนี้กันได้เลย แต่ก่อนอื่น อย่าลืม คืนนี้ 1 ทุ่มครึ่ง มีนัดชี้ชะตาในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ วันนี้ขอโหมดฮึกเหิมหน่อยนะครับ แม้ว่าที่ผ่านมาทัพผีมันเต็มไปด้วยบาดแผลนับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ยังชนะกลับมาได้เสมอ ในเกมนี้ต้องอาศัยพลังใจจากแฟนผีทุกคน และในเกมนี้เล่นในบ้านของพวกเรา พวกเราไม่อยากแพ้ แล้วเพื่อนๆล่ะ พร้อมที่จะชนหมดหน้าตักกับเกมนี้หรือเปล่า ยังไง ขอเสียงแฟนบอลแมนยูมาที่ใต้คลิปนี้กันได้เลย ส่วนความพร้อมในเกมสุดสัปดาห์นี้ โอเล่กุนนาโซชา ก็เริ่มที่ประเด็นพูดถึงอาการบาดเจ็บของขุมกำลังปีศาจแดง อย่างราฟาเอลฟาราน จะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนี้ ส่วนพ่อหนุ่มสวีเดนอย่างวิกเตอร์ลินเดเลฟ โซชาได้ confirm แล้วว่า เขาพร้อมที่จะลงสนามแล้ว พร้อมที่จะร่วมทัพในศึกดาร์บี้สุดสัปดาห์นี้อีกด้วย แต่นะครับ ถ้าพ่อหนุ่มยังไม่หายขาดก็อย่าเข็นลงนะครับ กลัวประวัติศาสตร์มันซ้ำรอย และก็น่าสนใจเหมือนกันครับ ว่าคืนนี้โอเล่จะจัดหลังสามอีกครั้งหรือไม่ เพราะอย่าลืมนะครับ เล่นมา2นัดยังคงไร้พ่าย หรือนี่อาจจะเป็นโมเมนตัมแห่งชัยชนะ ที่ส่งยิ้มมาให้ทีมพวกเราก็เป็นได้ ส่วนเดอะแบกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนาโอเล่ก็เปรียบเปยซะตัวลอยเลย เขาบอกว่าพี่โดเนี่ยคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเราเลยก็ว่าได้ แฮมยิงเซฟชีวิตมาขนาดนั้น ไม่อวยสักหน่อยก็ให้มันรู้ไปครับ ส่วนประเด็นเรื่องเกมลีก4นัดหลังสุดทั้ง2ทีมที่เจอกัน โซชาไม่เคยแพ้กับทีมของเป๊ปเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยตัวเขาบอกครับว่าอย่าไปสนใจสถิติอะไรมาก มาโฟกัสกับเกมที่อยู่ตรงหน้ากันดีกว่า เราต้องมีผลการแข่งขันที่ดี และเราเชื่อมั่นว่าเราต้องทำมันได้อย่างแน่นอน รอติดตามกันครับ คืนนี้ 1 ทุ่มครึ่ง เวลากำลังดี เตรียมตัวเกาะหน้าจอกันได้เลย ส่วนเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของพอล พ็อกบา ที่ล่าสุดอาจจะจบไม่สวยซะแล้ว เพราะซามูเอล ล็อกเฮิร์สนักข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้ออกมารายงานว่า ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณใดๆบอกเลยว่าพอล พ็อกบายังอยากอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และนี่อาจจะต้องใช้คำว่าลาจากได้แล้ว เพราะในตลาดหน้าหนาวนี้อาจต้องจำใจขายพอล พ็อกบาออกไป และสัญญาก็จะหมดลงในซัมเมอร์หน้านี้แล้ว ดูจากภาษากายและฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมาของพอล พ็อกบาแล้วเนี่ย ก็ทำเอาอดคิดไม่ได้นะครับว่า ตัวเขาคงหมดใจกับแมนยูไนเต็ดแล้วจริงๆ เอาเป็นว่าคอยจับตาดูให้ดีครับ ว่ามกรานี้จะมีทีมไหนเข้ามาเซ้งต่อกันบ้าง และสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยกับเรื่องของน้าโอเล่ที่ตอนนี้ยังมีเครื่องหมายคำถามมาตลอดเกี่ยวกับฝีมือและกึ๋นในการคุมทีมที่บอกว่ามือไม่ถึงบ้างล่ะบอลไม่มีทรงบ้างล่ะรวมถึงล่าสุดสื่ออิตาลีอย่างกาเซตตาเดโลสปอร์ตได้ออกมาวิจารณ์ผลงานของน้าแกอย่างเผ็ดร้อนว่าเป็นโค้ชที่มีการวางแผนได้อย่างห่วยแตกมากดีคิดจะหวังพึ่งโรนัลโดแค่คนเดียวซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรเพราะตั้งแต่พี่โดย้ายมาเล่นกับแมนยูรอบนี้เขาลงสนามไปทั้งหมด 11 นัดยิงไป 9 ประตูในสภาพทีมที่ยังหาความลงตัวไม่เจอพร้อมทั้งยังเซฟเก้าอี้โอเล่มาโดยตลอดหลายๆนัดที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพี่โดตั้งใจจะเซฟโอเล่หรือไม่อยากลงไปเล่นยูโรป้ากันแน่ส่วนตอนแรกนะครับที่ใครกลัวว่าการเข้ามาของโรนัลโดจะทำให้ระบบทีมพังมาถึงตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงกันแล้วนะครับเพราะที่โอเล่ยังอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะระบบโรนัลโดอุปถัมภ์นั่นแหละหรือเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องนี้โอเล่ฝีมือดีจริงหรือรอพึ่งโรนัลโดเพียงแค่คนเดียวก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆเพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจานบีปีศาจแดงและหากเพื่อนถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จานบีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ